โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิ โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยใช้ออกซิเจนจากต้นลำไยหายใจทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEFTV นะ และนี่คือโดรนราคาหกร้อยบาทมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนี่มันเป็นกระเป๋าเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานะแต่ว่า แต่ว่าแพคเกจจิ้งมันดูเหมือนแบบว่าไม่มีการกระแทกอะไรเลยอ่ะมาเป็นกระเป๋าเลยอ่ะทุกคน โอ้ เนี่ยมาเป็นกระเป๋าเป้เลยว่ะเอ้ไม่ใช่กระเป๋าเป้ดิกระเป๋าอะไรสักอย่างเลยโอ้ว้าวเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะทุกคน เอาติด โอ้ กลิ่นมันไม่ใหม่นะกลิ่นมันไม่ไม่เหมือนกลิ่นใหม่นะมันเหมือนกลิ่นไหม้อะมามาพร้อม เฮ้ย <gasps> ผิดด้าน <gasps> โอ้ว้าว โอ้ว้าวดูสิโหมันเหมือนมือสองเลยอะทุกคนดูมันมันดูเหมือนแบบมีติดอะไรติดมานิดหน่อยนะทุกคน ว้าวโอ้โอ้ นี่นี่คือหน้าตาของโดรนราคาหกร้อยกว่าบาท นี่คือโดรนหกร้อยบาทโอ้ยมีกล้องตรงนี้ด้วยว่ะดูดิทุกคน เยโดมาว่ะมาว่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกันรู้สึกว่ามันจะเบาๆนะทุกคนดู เหมือนแบบข้างในแบบว่างเปล่าเลยอะนี่จะมีปุ่มที่บอกว่าเอาไว้เปิดปิดนะทุกคนนี่ก็จะมีแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปิดยังไงทำไมมันเบาขนาดนั้นมันบอกให้ open ตรงนี้ว่ะ โอ้ โอ้ โอ้ว้าวทุกคนนี่คือแบตว่ะเฮ้ยทำไมแบตมันร้อนๆวะเฮ้ยแบตบวมเปล่าแบตบวมหรือเปล่าวะแสดงว่าเราต้องชาร์จไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยววางไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะฮะเอาไว้แบบนี้เหรอโอ้เสาอากาศหรือเปล่าไม่น่าจะใช่โอ้เหมือนจอยสติ๊กเลยอ่ะนี่โอ้ my god นี่ก็จะใส่ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะทุกคนปิดไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูของแถมกันบ้างนะอันนี้น่าจะหมดแค่นี้เปล่า อันนี้ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อเอาไว้อย่างนี้เหรอ อ๋อปัญญาอ่อนโอ้นี่คือคู่มือนะทุกคนว้าวโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยชอบกล้องมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอวะพระเจ้านี่คือคู่มือโอ้พระเจ้า โอ้ว้าวโอ้มันมีมันมีมันมีที่มันมีที่กันมาทุกคนนี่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 ก็น่าจะเป็นบังเกอร์ของมันนะนี่สี่อันเดี๋ยวเราต้องเอามาใส่ก่อนนะทุกคนเพื่อเพื่ออะไรนะเผื่อมันแบบว่าไปโดนสิ่งของอะไรพวกนี้เออใบพัดมันน่าจะแตกได้นะ ใส่ง่ายนะทุกคนแล้วก็มันเบาด้วยนะตัวนี้มันโคตรเบาเลยยกขึ้นมาแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเหมือนยกปุยนุ่นนะ โอ้ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะโอ้มันจะมีล็อกข้างล่างนะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนี่ว้าวสวยหรูประทูสองหน่วย สรุปปลาทูสองหน่วยและนี่คือสายชาร์จนะทุกคนก็จะแถมสายชาร์จมาด้วยดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ก็จะมีแค่สายชาร์จนะแล้วก็มีไขควงอันนึงก็จะแถมปีกใบพัดมาสองคู่นะทุกคนแถมมาสองคู่โอเคก็ได้อยู่เดี๋ยวผมก็ขอไปชาร์จก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye ทุยไม่ใช่ละเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย let's go โอเคทุกคนผมก็ได้ชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ชาร์จกูจะเต็มเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเร็วอยู่นะนิดนึง นิดเดียวถอดออกมาเลยอ่ะฮะ ว้าว ว้าวมันเป็นแบตเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบตอะไรวะคิดว่า สามจุดเจ็ด นะโอ้ แปดจุดเจ็ด มันโอ้โห ว้าว ปราบเข้าไป นี่ทุกคนดู มันเป็นแบบเซ็นเซอร์หรือเปล่าทุกคนดูนะมันมันเราผมไม่ได้กดเลยนะแบบไม่ได้เราไม่ได้กดเลยนี่ดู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 นะผมมันไม่ไม่แบบไม่กดลงไปเลยเว้ยแบบก็คือแตะนิดเดียวมันก็ติดเลยอะ เอาอหย่างวะนี่คือรีโมทกดเปิดตรงนี้ทุกคน นี่มันจะหาสัญญาณเห็นไหม
Nope.
พอจับสัญญาณเสร็จเนี่ยมันจะแบบเออมันจะเป็นอย่างนี้แบบกระพริบกระพริบแบบเนี้ยวิธีเล่นก็คือให้เรากดขึ้นไปข้างบน ติดหนึ่งแล้วก็กดข้างล่างอีกติดหนึ่ง เห็นไหมไฟมันก็จะเริ่มกระพริบอ่ะโอเคแล้วเราก็บินเลย อุ้ยเชี่ยโอ้ย ของห้างของห้างเอาใหม่เอาใหม่ อ้าว อะไรอ่ะ เอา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  ฮะอะไร อะไรอ่ะอะไร นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นโดรนอันนี้ให้ดู นี่โดรนจิ๋วๆอุ้ยเปิดแล้วนะ เห็นไหมไอไอตัวเนี้ยมันเล่นง่ายเล่นโคตรง่ายเลยเว้ยแล้วก็เปิด โอ้ติดเดียวเห็นไหมแล้วก็ เห็นไหมมันหยุดแล้ว บินขึ้นสิ บินขึ้นสิ บินขึ้นสิโอ้ดูสิคุณดูสิ นี่ตัวน้อยนะอันนั้นตัวใหญ่นะก็ราคามันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่อันนั้นมันลดราคาไงราคาจริงเป็นพันกว่าบาทเลยนะ โอ้เชิต ฮะ อะไร ฮะ ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง โอ้ มึงไปอะไรตรงนั้นลูก โอเคไปเล่นข้างนอกดีกว่ามันขับยากมาก
แค่นี้เลย ไม่ได้อะสิ โอ้ อ้าว โอ้ เจ้าบาทเลย ป้า โอ้
แบตหมด
โอ้ยไม่ว่าเขาบินบนฟ้ายามเขาทอดกฐินน่ะ เนาะ
Nope.
โอ้แพงตัวไปไหนตัว
โอเคทุกคนก็สรุปว่ามัน <laughs> เล่นก็ได้อยู่นิดนึงแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือว่าจะต้องชาร์จไว้สักประมาณสามชั่วโมง แต่ดูดูรวมๆแล้วเนี่ยมันเหมือนแบตมันบวมนะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อมันน่าน่าน่าจะไม่บวมหรอก <laughs> นั่นบอกแล้ว สามจุดเจ็ด โอเคทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.